จากคดีสะเทือนขวัญแอมไซยาไนด์ที่กำลังเป็นที่จับตามองในณขณะนี้นะคะ ล่าสุดมีพระสงฆ์รูปหนึ่งเล่าให้ญาติโยมฟังว่าเป็นเหยื่ออีกรายของแอมไซยาไนด์แต่ท่านเมตตาไม่เอาความจนกระทั่งมาเห็นข่าวนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาพบเหยื่อแอมไซยาไนด์เพิ่มอีกหนึ่งรายนะคะ เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์ โดยท่านได้เล่าให้ญาติโยมฟังนะคะ โดยผู้โพสต์เนี่ยเล่าว่าช็อกมากแล้วก็ตกใจมากหลวงตาเล่าให้ฟังว่าเคยเป็นหนึ่งในเหยื่อของผู้เคราะห์ร้ายนะคะ ที่โดนแอมไซยาไนด์ เนี่ยจนล้มหมดสติ ทุกวันนี้เนี่ยพูดไม่ชัดแขนขาหมดเรี่ยวแรง โดยท่านเล่าให้ฟังนะคะว่าโยมแอมเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะถวายน้ำดื่ม หลังจากนั้นท่านก็หมดสติ เล็บมือเล็บเท้าเขียวลิ้นแข็ง พอท่านมาเห็นข่าวท่านก็ตกใจว่าโยมคนนี้เคยเข้ามาที่วัด มาคุยเพื่อที่จะหาคนสร้างช่วยวัดนะคะ แล้วก็มีการถวายปัจจัยน้ำดื่มต่างๆ ท่านรู้สึกเวทนาไม่คิดโกรธ ถือว่าเป็นเวรกรรมของหลวงตา อันนี้คือสิ่งที่หลวงตาได้เล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทำให้ชาวบ้านต่างพากันโกรธและสาปแช่งแอมไซยาไนด์ค่ะว่า กับพระกับเจ้าเนี่ยก็ไม่เว้น โชคดีที่หลวงตารอดชีวิตมาได้ และพากันแนะนำให้หลวงตารวบรวมหลักฐาน เพื่อแจ้งความแอมไซยาไนด์เพื่อโทษเนี่ยจะได้หนักขึ้นให้สมกับการกระทำ โดยในตอนนี้ค่ะ คดีของแอมไซยาไนด์มีผู้เสียชีวิต สิบสาม ราย และผู้ที่รอดชีวิตมาได้หนึ่งราย และคาดว่าจะมีเหยื่อมากกว่านี้นะคะ ซึ่งหลวงตาเป็นเหยื่อรายที่สองค่ะ ที่รอดชีวิตมาได้นะคะ และขณะนี้แอมไซยาไนด์โดนหมายจับไปแล้ว สิบเอ็ด หมาย โดยคดีล่าสุดที่โดนเนี่ยก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ ก็เป็นเหตุให้ต้องควบคุมฝากขังในณขณะนี้ก็คือคดีของ เอ่อ นางสาวก้อยนะคะ เป็นคดีล่าสุด แล้วก็ยังมีข้อหาอื่นๆอีกนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าของคดีนี้กันต่อไปค่ะ